สวัสดีครับสำหรับคืนนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ test เปรียบเทียบนะครับแสงไฟนะครับให้ดูนะครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นแสงไฟของ ไฟฉายนะครับตัวนี้จะเป็นหลอด แอล อี ดี ทั่วไปนะครับก็หาซื้อได้ตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับตัวนี้ ราคาก็อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับนะครับ นี้ความสว่างก็ ถือว่า พอใช้ได้นะครับตัวนี้ ส่วน ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น แสงไฟสีขาวนะครับของไฟคาดหัวนะครับรุ่น ที หนึ่งสองศูนย์ นะครับตัวนี้ ก็เป็นหลอดญี่ปุ่นนะครับหลอด เอ็กซ์ พี จี นะครับ เปรียบเทียบความสว่างนะครับก็ หลอด ของ ที หนึ่งสองศูนย์ นะครับก็สว่างกว่าประมาณสามเท่านะครับ แต่คืนนี้นะครับก็ จะมารีวิวนะครับ ให้ดูก็เป็นตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไฟคาดหัวนะครับ เก้าพันเก้าร้อย วัตต์นะครับรุ่น ที หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เป็นหลอด พี ห้าสิบ นะครับตัวนี้นะครับ ไฟดวงใหญ่กว่านะครับสว่างกว่าครับ ดูความสว่างนะครับ ไฟ แอล อี ดี นี่ มองแทบไม่เห็นเลยนะครับนะครับ นะครับอันนี้รีวิวจาก สินค้าจริงนะครับเป็นไฟฉายคาดหัวนะครับตัวนี้รุ่น ที หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เก้าพันเก้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นแสงขาวนะครับ สว่างแสบตาเลยนะครับ สว่างมากครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะครับบาเลนก็ อยู่ที่สิบเซนนะครับหรือว่าสี่นิ้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบบาเลนใหญ่ๆนะครับก็ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ และตัวนี้นะครับก็ ใส่แบตเตอรี่นะครับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับตัวนี้สามก้อนนะครับความจุรวมนะครับอยู่ที่ เก้าพัน มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ มีระบบเปิดปิดนะครับแบบเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ ก็สามารถกดปุ่มแล้วก็ โบกมือเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับเป็นไฟแจ้งระดับแบตเตอรี่นะครับ เวลาใช้งานก็สบายใจได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าไฟจะหมดกลางทางนะครับ และที่พิเศษนะครับ ไฟฉายรุ่นนี้นะครับก็ใช้แทน power bank นะครับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับตัวนี้ ก็ถือว่า ครบเครื่องนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับตัวนี้ ไฟคาดหัวนะครับรุ่น เก้าพันเก้าร้อย วัตต์นะครับ ที หนึ่งแปดศูนย์ นะครับตัวนี้ ดูความสว่างนะครับ สว่างมากนะครับตัวนี้ สำหรับแสงไฟนะครับก็ มีให้เลือกนะครับสองแสงนะครับตัวละแสงนะครับแสงขาวแสงเหลืองนะครับ แสงไฟสีขาวนะครับก็เหมาะสำหรับ ใช้งานทั่วไปนะครับงานไร่งานสวนนะครับ เข้าป่ากรีดยางนะครับตัวนี้ ส่วนแสงไฟสีเหลืองนะครับก็เหมาะสำหรับ งานล่าสัตว์นะครับไฟฉายส่องสัตว์นะครับตัวนี้ ไฟฉายส่องนกนะครับไฟส่องหนูนะครับไฟฉายส่องปลานะครับตัวนี้ หรือว่าจะเป็นไฟฉายส่องกบนะครับ ดูครับความสว่าง อันนี้ก็รีวิวจากสินค้าจริงนะครับ ที่ร้านเรามี ให้เลือกนะครับเยอะมากนะครับ มากกว่ายี่สิบรุ่นนะครับ ชอบรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนก็สามารถ โทรมาสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ด้านล่างนี้นะครับ รีวิวให้ดูว่า ความสว่างนะครับสว่างแค่ไหนนะครับอันนี้ สินค้ารับรองนะครับว่า ได้ตรงปกแน่นอนนะครับ สว่างตาแทบบอดนะครับรุ่นนี้สว่างมาก ดูส่องใกล้ๆก็นะครับ มองเห็นชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ ก็ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า สนใจนะครับ อยากจะได้ไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับผม